สวัสดีครับพี่น้องตอน ดึกๆนะครับเกือบจะเช้าแล้ว ผมมาจับกบอยู่ประมาณ ตีหนึ่งครึ่งครับ ตอนนี้ก็ตีเกือบตีสี่ สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเบิ้งตัวกบครับ มีตัวนี้ครับยัดบ่ลงแล้วครับเนี่ย เบิ้งครับ ยัดบ่ลงแล้ว นี่ครับยัดบ่ลงแล้วครับ มีตัวยังไงตัวเมียนี่ สามตัวโลครับตัวเมียนี่ ครับนั่น นี่ตัวใหญ่ครับเบิ้งครับ ครับเห็นไหมครับ พอเห็นอยู่เนาะ ครับ โอ้ผมอยากมีคนมา ถือโทรศัพท์ผมได้ผมสิไลฟ์สดให้เบิ้งครับ ครับเนี่ย ยัดบ่ลงนะครับอันเก่าก็สิ อันอยู่ใน ก็สิออกครับ ข้างในก็สิออก เลยเศร้าจับครับพ่อบอกหลายครับได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย ครับผม ขันผู้ใดเบิ้งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ถือหวยรวยเบอร์ครับผม ครับผมเบิ้งครับโอ้อยากเห็นนี่เนาะ เบิ้ง ครับมีตัวยังไงครับ ว่า มันอาจจะบ่เห็นปานใดนะครับ เบิ้งท่างนี้ครับ เดี๋ยวครับเบิ้งเบิ้ง เห็นบ่ครับ คนครับ คนเห็นบ่ครับ เต็มมือกอครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ครับผมก็ฝากไว้น้ำครับเดี๋ยว คือจะกลับบ้านแล้วครับ พ่อกับบ่จับแล้วตอนนี้มันยัดบ่ลงครับ โอ้ครับผมพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวยังไง สุดยอดเลยครับสำหรับ นี่ครับฝากติดตามน้ำครับผมครับสวัสดีครับ